ผลปรากฏว่าเป็นยังไงรู้ไหมคะแคมเปญนี้ ก็ผลปรากฏออกมาคือเละเทะเลยค่ะ ไม่มีอะไรที่มันยั่งยืนสักอย่าง วันนี้นะคะจะมาสรุปบทเรียนจากหนังสือ How Children Succeed Grit, Curiosity and the Hidden Power of Character หรือถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะคะ อันนี้โดนแปลเองเลยว่า เด็กจะประสบความสำเร็จได้อย่างไร ความวิริยะอุตสาหะ ความอยากรู้อยากเห็น และพลังที่แอบซ่อนของการสร้างคุณลักษณะที่สำคัญให้กับเด็ก หนังสือเล่มนี้นะคะ เขียนโดยคุณพอล ทาว แล้วก็เขียนตั้งแต่ปี 2555 แล้วค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ก็ไปฟังกันเลยค่ะว่ามีบทเรียนอะไรบ้าง ก่อนอื่นนะคะจะต้องขอสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลงมือเรียนนะคะ ช่องนี้เป็นช่องที่อยากจะแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเรียนรู้แล้วก็การศึกษานะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่าผู้ฟังที่เข้ามาฟังเนี่ยจะเอาความรู้นี้กลับไปใช้นะคะ แล้วก็กลับเอามาบอกเล่าดูหน่อยว่าได้เรียนรู้อะไรบ้าง จะได้เป็นการลงมือเรียนของจริงของแท้เลยค่ะ ข้อที่1นะคะ IQ ไม่ใช่ทุกอย่าง คือเราเนี่ยอาจจะเคยคิดว่าเด็กคนนึงเนี่ยจะเติบโตขึ้นมาจนประสบความสำเร็จในชีวิตได้เนี่ยต้องอยู่ที่หัวสมอง อยู่ที่ความฉลาด อยู่ที่ IQ นั่นคือเหตุผลที่เราเนี่ยพยายามจะส่งเสริมให้ลูกของเราเรียนหนังสือให้เก่ง ให้สอบได้ที่1 ให้ได้เกรด 4 ให้ได้เหรียญทองโอลิมปิกนะคะ แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยในหนังสือเล่มนี้บอกว่าสิ่งที่สำคัญมากกว่า IQ คือเรื่องของ character มันเป็นเรื่องของ soft skill มันเป็นเรื่องคุณลักษณะนิสัยใจคอของเด็กคนนั้น ที่จะบอกได้ว่าเด็กคนนั้นเนี่ยจะเติบโตขึ้นมาแล้วประสบความสำเร็จในชีวิตหรือเปล่า แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยดนคงไม่ขอลงรายละเอียดนะคะ เพราะว่าดนได้ทำคลิปเรื่องนี้แยกเอาไว้อีกคลิปนึงแล้ว ถ้าใครสนใจก็ไปตามดูได้นะคะ ข้อ2นะคะ ในหนังสือเนี่ยไม่ได้บอกคุณลักษณะอันพึงประสงค์10ประการ ที่คุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณครูเนี่ยต้องท่องให้ขึ้นใจ แล้วก็ต้องปฏิบัติเลี้ยงดูลูกหรือว่านักเรียนตามนั้น กล่าวโดยสรุปก็คือไม่มีคัมภีร์บอกชัดเจนนะคะว่าเด็กคนนึงเนี่ยต้องมี character อะไรบ้างเพื่อที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต แต่ว่าในหนังสือเนี่ยก็มักจะพูดถึงบาง character อยู่บ่อยๆนะคะ อย่างเช่นเรื่องของ self control การควบคุมตัวเอง resilience หรือว่าความสามารถในการลุกขึ้นมาได้ใหม่ หลังจากที่เจอปัญหาหรือว่าอุปสรรคเนี่ย knock down เราลงไปที่พื้นนะคะ พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเกิดเจอปัญหา 8 ครั้งต้องลุกให้ได้ 9 ครั้ง หรือว่าอย่าง character ที่พูดบ่อยๆนะคะ ก็อย่างเช่น curiosity ความอยากรู้อยากเห็น Grit persistence หรือความวิริยะอุตสาหะ self confidence นะคะ หรือว่าความมั่นใจในตัวเอง อันนี้ดนขอนอกเรื่องนิดนึงนะคะ คือว่าตัวดนเองเนี่ยตั้งแต่เรียนจบมาจนถึงณปัจจุบันที่ทำงานนะคะ ก็ประมาณ 7-8 ปีแล้วเนี่ย รู้สึกได้เลยว่าสิ่งที่สำคัญมากๆ คือการควบคุมตัวเอง แล้วก็ความสามารถในการลุกขึ้นมาได้ใหม่ หลังจากที่เจออุปสรรคปัญหาน็อกดาวน์เราลงไปที่พื้นนะคะ ถึงแม้ว่าเราอยากจะนอนแอ้งแม้งอยู่ที่พื้น แล้วก็ชี้นิ้วนะคะ ว่ามันเป็นความผิดคนนั้นคนนี้ แต่มันก็ไม่ได้ค่ะ เราต้องลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตตัวเรา แล้วก็พาตัวเราเองเนี่ยไปถึงเป้าหมายให้ได้นะคะ ข้อ 3 นะคะสำหรับการบรรลุเป้าหมายระยะยาว ที่ไม่ใช่เป้าหมายที่มีผลลัพธ์เกิดขึ้นทันทีจับต้องได้นะคะ ไม่ใช่ว่าเราไปออกกำลังกายเสร็จปุ๊บ เราจะได้กินชานมไข่มุก ไม่ใช่เป้าหมายแบบนี้นะคะ เป้าหมายระยะยาวเนี่ยเขาวิจัยกันมาแล้วว่าจะต้องประกอบไปด้วย 2 องค์ประกอบนะคะ ถึงจะบรรลุเป้าหมายระยะยาวได้ อย่างแรกเนี่ยก็คือ motivation หรือว่าความอยากเหตุจูงใจ อย่างที่2เนี่ยคือ volition คือความสามารถในการบังคับตัวเอง ควบคุมตัวเองให้ลงมือทำนะคะ ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้เลย แล้วก็ในหนังสือเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมีเพียงแค่อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น บางคนเนี่ยความอยากจัดเต็มมากๆ แต่ว่าไม่สามารถบังคับตัวเองให้ลงมือทำได้ ส่วนบางคนเนี่ยเป็นคนที่มีวินัยสุดๆ แต่ว่าไม่ได้สนใจหรือว่าไม่ได้มี passion กับเป้าหมายนั้น มันอาจจะเป็นเป้าหมายที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเอามาใส่หัวตัวเอง แต่ว่าตัวเองไม่ได้สนใจทำ แต่ว่าเขาพิสูจน์กันมาแล้วนะคะว่าถ้าอยากบรรลุเป้าหมายระยะยาวเนี่ยต้องมีทั้งสองอย่างค่ะ ข้อ 4 นะคะ ก่อนที่จะเล่าข้อ 4 ให้ฟังเนี่ยขอถามหน่อยว่ามีคุณพ่อคุณแม่คนไหนบ้างไหมที่ใช้ของรางวัลเป็นตัวล่อให้ลูกไปถึงเป้าหมายที่เราต้องการ ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะอยากให้ลูกสอบได้ที่ 1 ใช่ไหมคะ เราก็บอกว่าถ้าหนูสอบได้ที่ 1 นะ เดี๋ยวพ่อซื้อเกมกดให้ หรือว่าถ้าหนูได้เกรด 4 นะ เดี๋ยวแม่ซื้อนาฬิกาให้ เป็นต้นนะคะ งานวิจัยออกมาแล้วค่ะว่าการใช้ของรางวัลตัวล่อแบบนี้ไม่ดีกับเด็กนะคะ ไม่ยั่งยืน อย่าทำค่ะ ขอยกกรณีตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะ ก็นักวิจัยเนี่ยเขาได้นำเด็ก 2 กลุ่มนะคะ มาวัด IQ ผลปรากฏว่าเด็กทั้ง2กลุ่มเนี่ยก็มี IQ ที่ใกล้เคียงกันไม่ได้แตกต่างกันมาก ทีนี้นักวิจัยเขาก็เลยวัด IQ เด็กอีกรอบนะคะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเขาทำสิ่งที่แตกต่างออกไป คือว่าสำหรับเด็กกลุ่มที่1เนี่ย เขามีการให้รางวัลเป็นขนมช็อกโกแลต M&M นะคะ M&M ที่มันละลายในปากไม่ละลายในมือนั่นแหละค่ะ ก็มีการให้ขนมนี้นะคะกับเด็กทุกครั้งที่เด็กเนี่ยทำข้อสอบถูกนะคะ พอเด็กทำข้อสอบ IQ ถูก 1 ข้อก็ให้ M&M นะคะ ถูกอีก 1 ข้อก็ได้รับ M&M ไปเพิ่มนะคะ ในขณะที่เด็กกลุ่มที่2เนี่ยไม่มีการให้รางวัลอะไรนะคะ ก็ให้ทำข้อสอบไปเฉยๆเหมือนเดิมเป็นครั้งที่2 ผลปรากฏว่าเด็กกลุ่มที่1นะคะ มีคะแนนสอบ IQ เนี่ยเพิ่มขึ้นสูงปรี๊ดเลย ในขณะที่เด็กกลุ่มที่2เนี่ยเขาก็มี IQ ใกล้เคียงกับของเดิมที่เขาเคยทำ ทีนี้นักวิจัยนะคะพอเขาเห็นผลลัพธ์แบบนี้เนี่ยเขาก็ตบมือดีใจกันใหญ่เลยนะคะ เขาก็บอกโอ้โห เจอแล้ววิธีการแก้ปัญหานะคะ ก็คือการลดแลกแจกแถมการให้รางวัล การใช้ตัวล่อกับเด็กนะคะทำแบบนี้เนี่ย ก็น่าจะช่วยแก้ปัญหาได้ เขาก็เลยมีการนำไป implement จริงในโรงเรียนนะคะ มีการคิด incentive ตัวล่อต่างๆ ให้กับครูเด็กผู้ปกครองนะคะ อย่างครูเนี่ยก็คือได้โบนัสเพิ่ม อย่างเด็กเนี่ยได้ชั่วโมงอินเทอร์เน็ตเพิ่มนะคะ ส่วนพ่อแม่เนี่ยมีการให้เงินเพิ่มด้วย ถ้าเกิดว่าทั้ง3คนนี้ใครก็ตามทำให้เด็กเนี่ยมีผลลัพธ์ทางการศึกษาที่ดีขึ้น ผลปรากฏว่าเป็นยังไงรู้ไหมคะแคมเปญนี้ ก็ผลปรากฏออกมาคือเละเทะเลยค่ะ ไม่มีอะไรที่มันยั่งยืนสักอย่าง คือตอนแรกเนี่ยนักวิจัยเขาก็งงนะคะ เขาก็คิดว่าสงสัย incentive เนี่ยมันไม่น่าดึงดูดพอ ก็มีการปรับ incentive นู่นนี่นั่นนะคะ แต่ผลมันก็ยังเหมือนเดิม คือไม่มีความยั่งยืน จนสุดท้ายเนี่ยนักวิจัยเขาก็เลยต้องยอมรับจริงๆเลยค่ะว่า สงสัยการที่เราใช้ของรางวัลเป็นตัวล่อเนี่ยจะไม่ใช่วิธีที่มันถูกต้อง วิธีที่มันถูกต้องจริงๆเนี่ยคือการสร้างและพัฒนาเด็กคนหนึ่งเนี่ยให้สามารถที่จะอดทนรอเพื่อไปถึงเป้าหมายนะคะ รอรับผลลัพธ์จากเป้าหมายนั้น โดยไม่ต้องมีตัวล่อให้เขาเดินไปให้ถึงนะคะ วิธีนี้ต่างหากที่มันจะยั่งยืนกับเด็กจริงๆค่ะ ข้อ 5 ถึงข้อ 7 นะคะ จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเด็กที่มีฐานะทางบ้านยากจนนะคะ โดยข้อ 5 เนี่ยค่ะ ในหนังสือเขาบอกไว้ว่า โดยส่วนใหญ่เด็กที่มีฐานะทางบ้านยากจนเนี่ยมักจะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีนะคะ แล้วพออยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดี ก็มักจะมีโอกาสเสี่ยงสูงในการเจอเหตุการณ์ที่ไม่ดีในชีวิต ยกตัวอย่างเช่น คุณพ่อติดเหล้า ตบตีคุณแม่นะคะ หรือว่าเพื่อนข้างบ้านเนี่ยเสพยาเสพติด แล้วก็เมาเข้ามาทำอะไรไม่ดีกับตัวเด็กนะคะ เหตุการณ์ที่ไม่ดีแบบนี้นะคะ มันจะส่งผลให้เด็กหลั่งสารความเครียดออกมา ซึ่งสารความเครียดนี้นะคะ จะไปทำลายสมาธิของเด็ก ทำให้เด็กเนี่ยมีสมาธิไม่ดีนะคะ รวมถึงไปทำลายเรื่องของการควบคุมอารมณ์ของเด็ก ทำให้เด็กเนี่ยเป็นคนอาละวาดเก่ง ร้องไห้เก่งนะคะ ถ้าเกิดว่าผิดหวังเนี่ยก็จะจมอยู่กับความเสียใจนาน ลุกขึ้นมาไม่ค่อยได้ แถมยังจะส่งผลเรื้อรังไปจนถึงตอนโตเลยนะคะ บอกได้เลยว่าน่ากลัวมากๆ ดังนั้นนะคะ พยายามอย่าให้ลูกเนี่ยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดี หรือว่าเจอประสบการณ์ที่ไม่ดีนะคะ เพราะว่ามันส่งผลอันตรายเนี่ยเรื้อรังมากจริงๆค่ะ ข้อ 6 นะคะ หลายคนเนี่ยอาจจะเริ่มตระหนักได้แล้วว่าสภาพแวดล้อมที่ตนเองอยู่ไม่ใช่สภาพแวดล้อมที่ดีนักสำหรับลูก แต่ว่าตัวเองเนี่ยก็มีข้อจำกัดหลายๆอย่างที่ทำให้ไม่สามารถย้ายออกไปจากที่นี่ได้นะคะ แล้วจะทำยังไงดี โชคดีมากเลยค่ะ มันมีงานวิจัยนะคะที่ออกมายืนยันรับรองแล้วว่า เหตุการณ์ที่ไม่ดีต่างๆเนี่ยจะไม่เข้าไปทำร้ายไปเป็นปมในจิตใจเด็กได้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณแม่แสดงความรักต่อลูกอย่างสม่ำเสมอ การแสดงความรักเนี่ยก็อย่างเช่นการกอด การหอมแก้ม การบอกรัก การปรากฏตัวทุกครั้งที่เด็กเขารู้สึกไม่มั่นคงทางอารมณ์ ฟังดูเนี่ยอาจจะหวานจนเลี่ยนใช่ไหมคะ ความรักของแม่เป็นเกราะกำบังต่อทุกอย่าง แต่ว่าสิ่งนี้เนี่ยถูกพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณพ่อเมาอาละวาด เขวี้ยงปาข้าวของ ทำให้ลูกตกใจร้องไห้นะคะ คุณแม่มีหน้าที่เข้าไปกอดลูก อุ้มลูกหนีไปที่อื่น แล้วก็อยู่กับลูกทั้งคืนบอกรักเขานะคะ ความรักเหล่านี้นะคะจะช่วยหล่อหลอมเป็นเกราะกำบังไม่ให้เด็กเนี่ยรู้สึกมีปมค่ะ ข้อ 7 นะคะ มีงานวิจัยออกมายืนยันรับรองแล้วนะคะว่าเด็กที่มีฐานะทางบ้านไม่ดี มักจะไม่ค่อยทะเยอทะยาน มักจะไม่ค่อยอยากจะคว้าโอกาสที่มันอยู่ไกลตัว ยกตัวอย่างก็คือว่าถ้าเขาเลือกมหาวิทยาลัยเนี่ย เขาจะเลือกมหาวิทยาลัยที่ต่ำกว่าระดับความสามารถที่แท้จริงของเขา เขาก็จะคิดว่าได้แค่นี้แหละ ในขณะที่เด็กที่มีฐานะทางบ้านร่ำรวยนะคะ ถึงแม้ว่าความสามารถจะใกล้เคียงกัน เขาจะเชื่อว่าเขาไปได้ไกลกว่านี้ เขาจะอยากเขย่ง กระโดด เพื่อที่จะเอื้อมไปคว้าโอกาสที่มันอยู่ไกลตัวค่ะ สิ่งนี้สำคัญมากเลยนะคะ ถึงแม้ว่าความสามารถจะใกล้เคียงกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนกันคือขนาดของความฝัน ในขณะที่เด็กบ้านรวยเนี่ย เขาเชื่อว่าเขาจะไปได้ไกลกว่านี้ แต่ในขณะที่เด็กบ้านจนเนี่ย เขาเห็นว่าคุณพ่อคุณแม่เขาเป็นชาวนา เขาก็น่าจะเป็นได้แค่ชาวนา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ความสามารถของเขามันทำได้มากกว่านี้ แต่สิ่งที่มันบล็อกเขาไว้คือความเชื่อ ดังนั้นถ้าเกิดว่ามีเด็กคนไหนที่หลงมาดูคลิปนี้นะคะ แล้วคิดว่าฉันก็เป็นได้แค่นี้แหละ ให้ระวังความคิดนี้ไว้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นได้มากกว่านั้นแน่ๆค่ะ ข้อ 8 นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเกรดเฉลี่ยค่ะ อันนี้ดนชอบมากเลย คือเขาบอกว่าคนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจว่าเกรดเฉลี่ยเป็นการวัดความฉลาดหรือว่า IQ นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ เกรดเฉลี่ยเนี่ยเป็นการวัดความสามารถในการควบคุมตัวเอง การมีวินัย การยับยั้งชั่งใจนะคะ ซึ่งมันเป็นเรื่องของคุณลักษณะทั้งหมด แล้วเกรดเฉลี่ยเนี่ยยังสามารถที่จะเป็นตัวทำนายที่แม่นยำว่าเด็กคนไหนจะเติบโตขึ้นมาประสบความสำเร็จในอนาคตนะคะ เรื่องนี้เนี่ยดนมีคลิปแยกต่างหากคลิปหนึ่งนะคะ ใครสนใจก็ไปติดตามฟังได้ค่ะ วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ 8 ข้อนะคะที่ได้เรียนรู้จากหนังสือ How Children Succeed ก่อนจากกันนะคะดนอยากทราบจริงๆว่าแล้วคุณเนี่ยคิดว่านิสัยอะไรที่สำคัญที่ทำให้คนคนหนึ่งประสบความสำเร็จ แล้วคุณเนี่ยมีนิสัยนั้นได้ยังไง สร้างยังไงนะคะเล่าให้ฟังหน่อย ยังไงก็คอมเมนต์ไว้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย